ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมา reaction คลิปวิดีโอ Survive the Night Story Teaser 1 นะครับ คือตอนแรกผมกะว่าผมจะไม่อัดคลิปreaction teaser แล้ว คือตอนแรกผมเองก็ไม่รู้ว่าจะทำดีไหม ก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ทำ แต่หลังจากที่ตัวเขาอะได้ปล่อย teaser อันที่ 2 ของเนื้อเรื่องมาเนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจได้เลยครับว่างั้นทำเลยละกันนะ เพราะว่ายังไงช่องผมก็เกี่ยวกับ Survive the Night ละ งั้นก็ทำเลยละ ก็เลยทำเลย เอาเป็นว่างั้นเรามาเริ่มกันที่ teaser แรกกันนะครับ ก็ teaser แรกเนี่ยเขาก็ปล่อยมานานแล้วนะ ตั้งแต่วันที่ 23 เมษายน 2022 แล้วนะ ซึ่งผมเองก็ได้ดู teaser เนี้ยไปนานมากๆแล้ว เอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเค ความยาวก็ 29 วินะ ไม่ถือว่ายาวมาก เทียบเท่ากับ พวกแบบ trailer เกมเกมหนึ่งได้อะโอเค เปิดมา เดี๋ยวตรงนี้เมิร์ดนี่ เขาเดินไปไหนไม่รู้อะเหมือนกับกล้องเขาจะซูมไปหาไอ้สามคนเนี้ย ไม่รู้เขาคุยอะไรกัน เอาไฟดับ เดี๋ยวทำไมไอ้สองคนนั้นมันลมวะ แล้วคุณผู้หญิงทำท่าเหมือนร้องไห้อะไรไม่รู้อะแล้วก็มีเงาอะไรไม่รู้มาปิดบังหน้าต่าง โอเค แล้วก็ตัดจบแค่นี้นะครับ ก็งั้นเดี๋ยวเรามากอภาพดูกันเลยนะครับ อย่างแรกครับที่ผมโฟกัสเลยนั่นก็คือตัวเมิร์ดนะ ไม่รู้ว่าเขาเดินไปทำอะไรนะ ไม่รู้ว่าเขาเดินไปทำอะไรอะซึ่งถ้าดูจากทางที่เขาเดินไปเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดนี่น่าจะไปประมาณห้องกินข้าว หรือไม่ก็อาจจะไปห้องครัวนี่แหละ ไม่รู้ว่าเขาจะไปทำอาหารมาให้สามคนนี้กินหรือเปล่า ส่วนไอ้สามคนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันแน่ เพราะว่ามันก็ไม่มีเปิดซับขึ้นด้วย ไม่รู้ด้วยว่าเขาพูดอะไร แล้วจากนั้นไฟก็ดับนะ จากที่ผมสังเกตนะ คือพอไฟดับปุ๊บเนี่ย ไอ้สองคนเนี้ย ไอ้คนที่ใส่เสื้อตำรวจกับไอ้เสื้อขาวเนี่ย คือมันเหมือนเขาจะสลบไปเลยอะส่วนคุณผู้หญิงเหมือนไม่สลบนะ ทำท่าเหมือนร้องไห้อะไรสักอย่างเนี่ย แบบเนี้ยทำท่าเหมือนร้องไห้เนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่สลบไปด้วย แล้วจากนั้นไอ้เงาดำนี่ก็มาปิดหน้าต่างอะคือเกมนะตอนนี้เขาก็อัปเดตให้แบบมันมีเงาออกมาแบบปิดบังหน้าต่างอะไรนี่แล้วนะ เขาก็อัปเดตส่วนนั้นเรียบร้อยละ ใครที่ยังไม่รู้นี่ก็เข้าไปดูได้นะครับ เวลาเราเริ่มเกมแล้วเนี่ย มันก็จะมีเงามาปิดหน้าต่างไว้นะ ตอนนี้เขาก็อัปเดตไปละ ก็สำหรับ teaser 1ก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราไปดู teaser 2กันเลย โอเค มาเรามาต่อกันที่คลิปที่ 2 กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีชื่อว่า Survive the Night Story Teaser 2 นะครับ คลิปนี้เขาก็ปล่อยมาไม่กี่ชั่วโมงมานี้นะครับ วันที่เขาปล่อยก็เป็นวันที่ผมอัดอยู่ณตอนนี้นะ วันที่ 11 คลิปความยาวก็ 22 วินะครับ แล้วก็มีให้เราเปิดคำบรรยายด้วยนะครับ คาดว่าน่าจะมีการพูดอะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะ โอเค เรามาดูกันเลย Let's go โอเค ตากล้องเขาเข้ามาใกล้ฮะ เมิร์ด พวกเรามีเรื่องซีเรียส พวกเราต้องการออกไปจากบ้านหลังนี้เร่งด่วน เดี๋ยวนี้ หรือเปล่าวะ โอ้โห แล้วเข้าของ เดี๋ยวใครโยนวะ แล้วเมิร์ดก็ยิงปืน แต่คำอธิบายทำไมมันขึ้นว่า shotgun วะ เฮ้ย ซึ่งก็ไม่ต้องไปสนครับ มันก็แปลมั่วแบบนี้แหละ โอเค เราก็มากอกันดูเลยนะครับ อย่างแรกที่ผมอึ้งนะครับ นั่นก็คือ JMT เขามาอยู่ได้ไงก็ไม่รู้นะ เผื่อใครไม่รู้ครับ คือ JMT เขาก็เป็นยูทูบเบอร์เกี่ยวกับ Survive the Night เนี่ยครับ เป็นคนที่ทำเกี่ยวกับ Survive the Night นี่แหละ ไม่รู้ว่าเขาโผล่มาเป็นตัวประกอบหรือว่าจะมีส่วนอะไรเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหรือเปล่า ให้ผมเดาน่าจะโผล่มาเป็นตัวประกอบมากกว่านะ เนื้อเรื่องนี้ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวด้วยหรือเปล่า เริ่มมานี่เมิร์ดก็ออกมาบอกพวกเรานะ บอกว่าตอนนี้พวกเรามีเรื่องซีเรียสจะมาบอกนะเนี่ย แล้วจากนั้นเขาก็บอกอีกครับว่าตอนนี้พวกเราต้องการออกไปจากบ้านที่เนี่ยแบบเร่งด่วนเลย ต้องการออกไปจากบ้านเร่งด่วนเลย แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำว่า right now ที่แปลว่าเดี๋ยวนี้เลย คาดว่าตอนนี้ในบ้านอาจจะมีเรื่องวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นแน่นอน ผมเองก็ไม่รู้นะว่าเมิร์ดเขาพูดกับตากล้องหรือว่าพูดกับคนที่เขานั่งอยู่ตรงฝั่งเนี้ยที่กล้องมันไม่สามารถที่จะถ่ายได้อะคือตากล้องเขาไม่หันกล้องไปอะ อันนี้ผมเองก็ไม่รู้นะว่าเขาพูดกับตากล้องหรือว่าคนที่เขานั่งฝั่งเนี้ยที่กล้องมันไม่ยอมถ่าย โอเค แล้วจากนั้นก็เข้าของจากห้องเนี้ยมันก็กระจัดกระจายนะ ผมเองก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นคนขว้าง มันเหมือนกับว่าจะมีเสียงแบบคนโวยวายอะไรพวกนี้อยู่อะ เนี่ยประมาณนี้เลยอะ วินาทีนี้เลยอะ10 13 14เนี่ย คือผมได้ยินเสียงเหมือนคนโวยวายอะไรก็ไม่รู้อะแล้วจากนั้นมันก็เงียบไปหลังจากที่ไอ้ข้าวของมันแบบล้มหมดเรียบร้อยแล้วอะ แล้วเมิร์ดก็ยิงปืน ใส่คนที่โวยวายหรือไม่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่แบบไม่ใช่คน อันนี้ก็ยังไม่สามารถทราบได้เลยนะครับ ก็คลิปก็จบแล้วนะ โอเคก็สำหรับคลิปการ reaction ตัว Teaser 1 และ Teaser 2 ของเนื้อเรื่อง Survive the Night ในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ